พอได้ปะวะ
ก็จะสบาย ทีนี้จะมีคนรับใช้เยอะ
ไม่เด็กเจ็บ
แต่ระวังนะกลางมือเรายังมีปัญหาเรื่องตัวเรา ระวังตัวจะหาเรื่องกับตัวเอง เออนั่นได้มาแล้วไหม หันได้เออได้ ได้
ขอโทษ
ไม่มีต่อ
เอองั้นได้ได้เออได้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 
เฮ้ยมึงนี่ไงไอ้แนะนำโรงเรียนที่ทำเสื้ออย่างเงี้ย
แต่ได้ แต่ว่าตัวนุ้ยกลับไม่ได้อะ ติดหน้าอก
โอ้
เจ็บปะ
เจ็บไหม
ยังเจ็บจะติดเลยนะ
ไม่เจ็บ
เพราะเสื้อเขาใส่หน้ากับหลังเขาทำมาความยืดไม่เท่ากันตัวหน้าข้างหน้ามัน
เห็นยัง
จ้ะ
ยืดออกมากนะ
แต่ยังไม่ได้วาดจ้ะ
ไม่ต้องวาดปั๊มเลย
อ่ะเขาทำได้
ฟังได้ใช่ปะ
อ่ะ
กูขอวาด
โอ้จำมาขลายแม่นนะ
นี่ไง
นี่ไปเอามาทั้งเล่มเลย
นะพนมมือ มือกดแน่นตาหลับ
อ่ะ
เวลาอาจารย์สวดคาถาอาคมก็ฟังเสียงอาจารย์สวด
กูจ้า
กดนะ
ใคร
ทุกคนจะเสียงดังลูกนะเวลาอาจารย์สวดนะพิธีกรรมห้ามเสียงดังนะมือกดแน่นตาหลับแล้วค่อยถอนหายใจขึ้นพุทท่องไปด้วยหายใจขึ้นสุดเลยหายใจขึ้นพุทแล้วก็ลง
พี่ปลดนะ
โธลงเลยหายใจขึ้นสุดสุดเลย พุทสุดแล้วก็ลง โธชิดดึงไปนะโนอย่าเอาไว้ตรงนั้นนะขึ้นสุดพุทแล้วก็ลงเลยลูกโธ แรงขึ้นหน่อยพุทสุดแล้วก็ลงเลยลูกโธสุดเลย
โอ้อันนี้เจ็บมาก
พุทสุดลงโธ
ตอง
พุทสุดลง
พาบอลให้
โธ แรงอีกสูงอีก
โอ้นี่หมอ
เฮ้ยอะไรแดงๆนะ
พุท โธ
แน่แน่
พุท
เลือดนี่หว่า
โธห้ามหยุดนะ
เลือดออกแล้วเหรอ
พุท
เชื่อเขา
โธท่องไปด้วย
บิดตรงนี้
พุท
ตรงนี้เออ
โธ พุท โธ พุท โธห้ามหยุดนะ
เหมือนกัน
โอ้ยคันเว้ย
พุท โธท่องด้วยลูกห้ามหยุดเด็ดขาดพุทโธพุทโธห้ามหยุดเด็ดขาดนะจิตกับพุทโธขึ้นสุดลงสุด
โอ้ยอันนี้เจ็บ
จิตให้มั่นใจมั่นพุทโธลงสุด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุบารมีภูรสีตาเพชรปู่เจ้าสมิงไหว้ปากตายองค์นาคราชเจ็ดเดือนเจ็ดก่อนพ้มการเวลาองค์พระพิฆเนศเทพทั้งห้าพระองค์บรมครูเทพบรมครูพรหมอาคราอาคมครูมนต์ต่างๆทั้งครูพระเจ้าห้าพระองค์และครูท่าทั้งสี่คู่เทพทั้งสามทั้งเดจิจ้างครูบาอาจารย์ทั้ง108,900ข้าพเจ้าจะปลุกจิตปลุกใจปลุกกายปลุกหนังปลุกเนื้อปลุกกระดูกปลุกเส้นเอ็นปลุกเลขปลุกยันปลุกอาคมปลุกบนปลุกสาริกาคู่นี้ปลุกแล้วลุกแล้วขออัญเชิญมานั่งครูข้าพเจ้าจะขออัญเชิญนกสาริกาแห่งสวงสวรรค์อัญเชิญเสด็จอัญเชิญเสด็จอัญเชิญเสด็จมากลางดวงจิตดวงใจให้เป็นเสน่ห์ทั้งเรือนกายเสน่ห์ทั้งคำพูดให้ได้พูดไปแล้วไปจับจิตจับใจจับกายจับหนังจับเนื้อจับกระดูกจับเส้นเอ็นให้ร้อนหัวร้อนหูร้อนอกร้อนใจอยู่ไม่ได้กันไม่ไหวกับมาฟังสาริกาเป็นเมตตามหานิยมทั้ง108,900โอมนะเมตตาพุทธสังวิมาอาอูอูอามานะกาโลโหติตมุโวโมกรุณาพุทธสังวิมาอาอูอูอามานะกาโลโหติตมุโวพุทธปานีพุทธสังวิมาอาอูอูอามานะกาโลโหติตมุโวชายินดีพุทธสังวิมาอาอูอูอามานะกาโลโหติตมุโวยะเอ็นโนพุทธสังวิมาอาอูอูอามะนะกาโลโหติตมุโวจงบังเกิดเป็นนะโมพุทธายะ นะชาลิติเอหิมะโสทายะ
ถ่ายตรงนี้หน่อยดิ ไม่ได้ถ่าย
ทุติยามปิปะธมังหันตวานะกาโลโหติสัมภโวตติยามปิปะธมังหันตวานะกาโลโหติสัมภโวจงบังเกิดเป็นนะชาลิติจงบังเกิดเป็นเอหิมะจงบังเกิดเป็นพุทธสังวิจงบังเกิดเป็นทุตะมเนนะชาลิติเอหิมะโสทายะพุทธังหนังเนื้อกระดูกเส้นเอ็น
โอ้ย
จงบังเกิดเป็นเมตตามหานิยมโอมเอหิสาริกายังยังพุทธังอคัตติหิสาริกายกิงกระนังตาวังขวายเอหิมะมะสุวรรณวันนาสาริกานังมโหตโตปิยังมะมะเมตตาเอหิสาริกายังยังพุทธังอคัตติหิสาริกายกิงกระนังตาวังขวายเอหิมะมะสุวรรณวันนาสาริกานังมโหตโตปิยังมะมะเมตตาเอหิสาริกายังยังพุทธังอคัตติหิสาริกายกิงกระนังตาวังขวายเอหิมะมะสุวรรณวันนาสาริกานังมโหตโตปิยังมะมะเมตตาเอหิสาริกายังยังพุทธังคัตติหิสาริกายกิงกระนังตาวังควาเอหิมะมะสุวรรณวันนาสาริกานังมโหตโตปิยังมะมะเมตตาเอหิสาริกายังยังพุทธังคัตติหิสาริกายกิงกระนังตาวังควาเอหิมะมะสุวรรณวันนาสาริกานังมโหตโตปิยังมะมะเมตตาเอหิสาริกายังยังพุทธังคัตติหิสาริกายกิงกระนังตาวังควาเอหิมะมะสุวรรณวันนาสาริกานังมโหตโตปิยังมะมะเมตตาเอหิสาริกายังยังพุทธังคัตติหิสาริกายกิงกระนังตาวังควาเอหิมะมะสุวรรณวันนาสาริกานังมโหตโตปิยังมะมะเมตตาพุทธาอาเนนามะนิยาโตสังขเยเมียวพุทธาอิเรมะนิยาโตสังขเยเมียวพุทธาอิระปะโยเขมะคุณนะปะเหสเมมะเมียผู้อมอุนาโลมาปันนะวิชายะเตพุทธาอาเนนามะนิยาโตสังขเยเมียวพุทธาอิเรมะนิยาโตสังขเยเมียวพุทธาอิระปะโยเขมะคุณนะปะเหสเมมะเมียวผู้อมอุนาโลมาปันนะวิชายะเตพุทธาอาเนนามะนิยาโตสังขเยเมียวพุทธาอิเรมะนิยาโตสังขเยเมียวพุทธาอิระปะโยเขมะคุณนะปะเหสเมมะเมียผู้อมอุนาโลมาปันนะวิชายะเตโพนะลำพึงโมคิดถึงพุทธทุลายจาเจอร้องให้มหาระยะมัจจะนโมพุทธายะมะอาปูยะนโมนะโมนะลำพึงโมคิดถึงพุทธทุลายจาเจอร้องให้มหาระยะมัจจะนโมพุทธายะมะอาปูยะนโมนะโมนะลำพึงโมคิดถึงพุทธทุลายจาเจอร้องให้มหาระยะมัจจะนโมพุทธายะมะอาปูยะนโมนะโมละรวยมหาละรวยสาริกาคู่นี้วันนี้กูลงให้ลูกศิษย์มนุษย์ทั้งหลายหญิงชายเจอทั้งมวยงงจงใจรักทั้งป่าไส้อ่อนละไมสู่รู้ว่ากูมาเด้อรักสวะหะลึกลือลึกลือลึกลือเอหีเอหีเอหีมาด้วยพระวินัยจังเตตังนิตังการณียังเมตังกิตตังคารตินะโมพุทธายะภะคะวะโตติปาตามิตาตินะหิสามุปะยูมาดาตา
เน็ตเขาไม่ว่าอะไร ฝนเสร็จแล้วอ่ะ เหลือยอดอ่ะ ยอดสูง ฝนยอดยังเนี่ย โอ้ยเบาๆหน่อยลูก
ติโพยะนุปปะตุโตอิติปิโตจะเตนะโมนะเมตตาคนทั้งหลายเมตตาลูกศิษย์หมอกรุณาคนทั้งหลายกรุณาลูกศิษย์พุทธจะเป็นที่รักของคนทั้งหลายพาให้เห็นประจักษ์
เมย์ถ่ายให้ฝนหน่อย